ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับพ่อใหญ่อ้วนนี่แหละครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่อ้วนก็ได้ไปทำความสะอาดบ่อเรียบร้อยนะครับ เอาน้ำเข้าแล้ว บัดนี้สิมาเอาพ่อพันธุ์ไปเด้อครับ <coughs> พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปลง นี่แหละครับ เอาตามที่มีนี่แหละครับ ลงให้เบิดเลยแปดตัว ไปลูกไป ไปเพาะพันธุ์เนาะ ไข่ส่ำใดบ่ไข่ส่ำใดก็บ่เป็นหยังดอกครับ เฮาเฮ็ดของเฮาเอง ไปลงเลย อย่าดิ้น อย่าดิ้น ไป เดี๋ยวสิพาไปผสมพันธุ์ นี่ครับ ใส่เรียบร้อย มัดจักหน่อย กันมันเต้นออก พ่อใหญ่อ้วนก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ สถานที่เพาะผสม วันนี้เตรียมตัวแม่ครับ ไปลูกไป อึ๊บ โอ้ย อุ้งปุ้งอิงปิ้งใช่ปะ อย่าดิ้น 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 นี่ครับ นี่ตัวแม่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ย่างไกลจักหน่อย นี่ครับ น้ำใส่แล้ว บ่อเตรียมเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็พอดีกับบรรยากาศครับ ฝนสีครึมๆ น้ำก็สิประมาณ 10 ถึง 15 เซนนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนสิไปปล่อยมุมพุ้น นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้ เอาตัวผู้ลงก่อน ตัวผู้ลงไปแล้ว เป็นแม่ครับ แม่ลงไป เนี่ยครับทั้งหมดก็8คู่ นะครับ8โต8คู่8แม่8นะครับ ก็8คู่ก็คืนเดียวครับแต่แค่คืนเดียวเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คือสิ จับคู่กันนะครับ ก็แค่คืนเดียวมื้ออื่นเช้าก็ มาเอาออก นะครับ เดี๋ยวก็สีค่ำๆจักหน่อยก็สิมาเบิ่งอีกอยู่ประมาณจักทุ่ม2 ทุ่ม ว่ามันสิจับคู่กันดีบ่ นะครับ กับมื้ออื่นพุ่นละครับบัดนี้จะมาพ้อกันนะครับมื้ออื่นมาพ้อกันตอนที่จับกบคืน เอาไว้แค่คืนเดียวนะครับมื้ออื่นประมาณ8 โมงเช้าก็ จับแยกตัวผู้ตัวแม่คือเก่านะครับ อันนี้ก็สิเป็นบ่อเพาะ ลูกออดนะครับ ก็สิเลี้ยงในนี่เลยแหละครับเพราะว่าบ่มีบ่อก็สิกะว่าคันมันออกลูกออกหยังก็ให้มัน ใหญ่อยู่นี่เลยนะครับก็จังสิย้ายทีหลัง พอสมควรแล้วก็จังสิย้ายลงคอนโด นะครับ เนี่ยครับน้ำก็สิประมาณนี้ประมาณ10 ถึง 15 เซน หรือว่าสิหน่อยก็นิดนึงก็บ่เป็นหยังมื้ออื่นก็ค่อยมาเติมใหม่ก็ได้นะครับ ส่ำนี้ละพอดี เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนครับมื้อแลงนี่ มันสิจับคู่แล้วผสมพันธุ์จั่งใดก็ปล่อยให้เขาเจ้าจัดการนะครับ8คู่ก็คือสิได้หลายเติบ สำหรับครอบครัวหนึ่งซ้ำสิอยู่สิกินนี่คือสิพออยู่ดอกพ่อใหญ่อ้วนว่า ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับยุคนี้เป็นยุคเศรษฐกิจลำบาก เศรษฐกิจของแพงก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ อยากบ่อยากก็เฮ็ดกินไปดีกว่าไปหาซื้อเขา ก็ค่อยๆอันนี้ก็บ่อเขาเจ้าครับยืมเขาเจ้าขอเขาเจ้า เป็นบ่อที่เขาเจ้าบ่ใช้ก็เลยขอยืมเขาเจ้านะครับมันก็เลยย่างไกลแหน่จักหน่อย นะครับ เจอกันใหม่ครับมื้ออื่นครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผลสิออกมาจั่งใดก็รอเบิ่งมื้ออื่นเด้อครับเด้อ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเด้อครับเด้อเจอกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีครับ